The Magic วันที่ สิบเอ็ด ยามเช้าอันมหัศจรรย์ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปที่สาม ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข สิบเอ็ด ยามเช้าอันมหัศจรรย์ เมื่อลืมตาตื่นพบวันใหม่ ก่อนจะทำสิ่งใดให้กล่าวคำมหัศจรรย์ ขอบคุณ สอง จากช่วงเวลาที่คุณลืมตาจนเตรียมตัวเองเรียบร้อย ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ ขอบคุณทุกสิ่งที่สัมผัสหรือใช้ในใจ สาม คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตโดยทำรายการสิ่งดีๆ สิบ อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณในสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สี่ ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ โค้ชพี่วาขอขอบพระคุณ หนังสือ The Magic ทั้งภาษาไทยและฉบับแปล ขอบคุณคุณรอนดาเบิร์น ขอบคุณผู้แปล ขอบคุณสำนักพิมพ์ ผู้จัดส่ง และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด รวมถึงผู้ที่แนะนำให้พี่วารู้จักหนังสือเล่มนี้คือโค้ชยุ้ยชลิภาค่ะ สำหรับวันนี้ตั้งแต่เช้าเป็นยามเช้าอันมหัศจรรย์ และตลอดทั้งวันก็เป็นวันมหัศจรรย์ ในค่ำคืนนี้พี่วาขอส่งคลิปเสียงนี้ ซึ่งทำเป็นครั้งแรกนะคะ มาให้กับเพื่อนๆมหัศจรรย์ เพื่อเป็นการสำนึกรู้คุณ ที่ร่วมเดินทางกันมาถึง สิบเอ็ด วันแล้ว ยังมีเวลาที่เพื่อนๆจะทำให้วันนี้เป็นวันมหัศจรรย์นะคะ โดยการกล่าวขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้สัมผัส ขอบคุณด้วยใจนะคะ และวันนี้จะเป็นวันมหัศจรรย์ และขอเชื้อเชิญให้เราทำทุกวันให้เป็นยามเช้าอันมหัศจรรย์ของเราเช่นเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ